ขอกราบถวายความเคารพ หลวงพี่หลวงพ่อหลวงน้าหลวงอาทั้งหลายที่เป็นพระสงฆ์องค์เจ้า ที่ประจำอยู่วัดต่างๆในประเทศไทย ก็ผมอยากจะกราบขอวิงวอนให้ วัดทุกวัด นะครับ วัดทุกวัดนะช่วยเผยแพร่ ให้องค์ความรู้กับชาวบ้าน ตอนวันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง คุณธรรม กับความไม่ชอบธรรม เดิมทีพระสงฆ์เราจะต้อง มีหน้าที่สอน จะต้องกล้าชี้ถูกกล้าชี้ผิด แก่ชาวบ้านอุบาสกอุบาสิกา เรื่อง วันนี้เราจะพูดเรื่อง ผู้ประกอบการอาหารเครื่องดื่มและร้านค้าทั้งหลาย เห็นป้ายนี้หรือยังครับครูบาอาจารย์ นี่เป็นวัดโมเดลวัดตัวอย่างของหลวงพ่อวัดสามชุก พ่อพระเดชพระคุณสุวรรณท่านเป็นรูปแบบโมเดลเป็นวัดตัวอย่างที่วัดทุกทิศทั่วไทยจะต้องเอาเป็นแบบอย่างนะครับ ผู้ประกอบการอาหารและเครื่องดื่มร้านค้าทั้งหลาย ดูนะครับ ฟังผมพูดไปข้าพเจ้าชาวพุทธซื้ออาหารเครื่องดื่ม มีแต่สินค้า ที่ต้องเสียภาษีให้กับคน มุสลิมคือติดตาฮาราน ผลักภาระมาให้ผู้บริโภคชาวพุทธเสียภาษี ถามว่า ร้านค้าของท่านมีมุสลิมไปซื้อสักกี่คน เขาหวังเพียงแค่เงินภาษีเท่านั้น ข้างล่างก็ ขอให้แยกประเภทสินค้าชาวพุทธไม่ต้องติดตาฮาราน เมื่อวานนะครับกับผมได้ไปที่เซเว่นอีเลฟเว่น อันนี้นะครับ อยากจะบอกว่า หินหยางถังเช่า สินค้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับ ไม่มีฮารานนะครับ ชาวพุทธเราควรจะส่งเสริมนะครับควรจะส่งเสริมสินค้าที่ไม่มีฮาราน แล้วก็ซื้อได้ในราคาที่ถูกกว่าสินค้าที่ติดฮาราน นะครับแล้วก็รสชาติก็อร่อย ไปซื้อมาเป็นลังเลยแค่ มา แบ่งปันกับพระลูกวัดนะครับ ทั้งนี้เราจะโยงไปถึง หลัก ของความ ถูกต้อง หลักของความถูกต้องคือชาวพุทธเราเนี่ย ไม่ใช่ว่าพระเนี่ย รับประเคนเป็นโทษอย่างหนักอย่างเดียว เฉพาะชาวพุทธที่ถือศีลห้าก็ยังต้องผิดศีลข้อ2นะครับ ผิดศีลข้อ2สินค้าที่ ไม่บริสุทธิ์ไม่ชอบด้วยธรรม เปรียบเสมือนสินค้าโจร ผู้ที่ถือศีลห้า ก็ยังผิดนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะพระภิกษุสงฆ์ที่มีศีล227ข้อจะผิดอย่างเดียวนะครับ ศีลข้อ2ก็ขาดอยู่แล้วนะครับเอาของโจรมาถวายพระนะครับ อีกสินค้าตัวหนึ่งที่อาตมาจะบอกนะครับอันนี้เป็นปลากระป๋อง อยากจะถามว่าปุ้มปุ้ยมีฮารานไหม ปุ้มปุ้ยนะครับ มันมีนะครับมันแอบแล้วมันแอบอยู่ตรงมุมนี้ถ้าไม่สังเกตไม่เห็นเลยนะครับเนี่ย นะ นี่คือความ
เจ้าเล่ห์
เจ้าเล่ห์ ของลัทธิ จิงจอกทะเลทรายนะครับ
คิด
ดื่มซะเลย
อาจจะเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติในระยะยาวก็ได้ เพราะเงินส่วนนี้ตรวจสอบไม่ได้ว่าเงินไปไหน
สินค้าฮาลาลนี่ถ้าจะเจาะกันในเชิงลึกจริงๆผิดทั้งด้านศีลธรรม ผิดทั้งด้านกฎหมายจะเจาะในเชิงลึกนะครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้ ชาวพุทธเรา อย่าหลงเป็นเหยื่อ อย่าหลงเป็นเหยื่อ พยายามบอก